นี่ เอานี่ฟังยัง
กำนันนิรันดร์ทากะเป็นผู้ถอดมงคลให้กับ
โอ้
นะครับเหนือสิงห์นะครับส่วนน้ำเงินนั้นชาญเดชกรสอน
เท่ของมาเท่คน
ผู้ถอดมงคลนะครับ วันนี้ก็สทเสกสรรนะครับเราแฝกกลางนะครับ ไม่มีคืนกันแม้แต่สตางค์แดงเดียวนะครับพี่น้องแฟนผู้ชม ได้รับทราบทั่วกันนะครับ
ไม่มีคืนสตางค์เลี้ยงเดียวแต่ว่าถ้าก๋วยเตี๋ยวอาจจะเลี้ยงได้
ถ้าชนะเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวได้แต่ห้ามคืนกัน นะครับมวยระดับนี้ ท่านที่เป็นโรคหัวใจเตรียมยาดมยาหมองไว้ผมบอกไว้ล่วงหน้า เตรียมไว้ นะครับ
นี่ครับมาแล้วครับศรีพนาเล็กมาแล้วดาวดังจากโนนไทย
คนที่เป็นโรคหัวใจครับ พยายามมือบังหน้าไว้ครับอาจ
กล้องจับศรีพนาเล็กสักแวบหน่อย ถอยหวาน
จะมีน็อกฟรีนับใครจะพลาดแค่นั้นเองครับจับตาดูดีครับ
ยกแรกเริ่มแล้วนะครับพี่น้องเบิ้งไปน้ำกันเรื่อยๆครับ
นี่ครับป้าชาญเดชใจนะมาเจอเหนือสิงห์นี่เหนือสิงห์ลอยกว่านะครับ ซ้ายนำทางมาชาญเดช
โอ้โหนี่ครับสูงยาวเลยเหนือสิงห์ ส่วนน้ำเงินที่ชาญเดชดื้อด้วย ถอยหลังไม่เป็น สองไฟล่าสุดก็ นะครับผ่าน โชคนาที ถอยหวานโคราชมา ฮุกซ้ายไปทีนึง
นี่ครับ
นะครับ
จับตาดูให้ดีนะครับ นี่ครับ แข้งขวาของเหนือสิงห์ก็พวนเข้าไป โอ้นี้ประมาทไม่ได้ครับเนื่องจากใหญ่ด้วยกันทั้งคู่
160,000ใช่ไหมกำนัน
โอ้ยนี่ครับแข้งขวาเจอขวาครับแข้งซ้ายเจอขวาครับประธานโทษ นะครับ
ถีบซ้ายมา นี่ครับขยับขยับใครจะถึงก่อน ข้าวเหนียวกับขุนพลก็เตรียมรับรวมเลยนะครับ ดาวบอกเที่ยวศิลา
ครับเอามวยเอกขึ้นเลยครับตอนนี้ครับไม่รอช้า
เบิ้งไปน้ำกันเรื่อยๆครับผมก็ตื่นเต้นนะครับมาต่างบ้านละเดิมพันหลายครับ ข้างละ
ดูรายละเอียดนะครับถ้าคู่นี้ก็ชกกันแบบละเอียดนะครับ
53,000นะครับ
โอ้ยซ้ายเจอขวาขวามา
โอ้โห
นี่ครับได้ว่ามันเหนือสิงห์นี่ไม่กลัวนะครับ
เอา
โอ้ยครับมาแล้วสิครับ
นี่ครับ มาดิ
ทางที่เป็นโรคหัวใจ
เหนือสิงห์นี่หน้าเหมือนใครรู้ไหมสายฟ้าสมศักดิ์ก่อสร้างเลย
คล้ายๆกันนะจริงๆนะ
ขวากับขวาครับดู
หน้ายาวๆเลย จริงอันนี้เรื่องจริงครับหน้าคล้ายๆกันสายฟ้าจริง
คู่นี้เนี่ยเอาเป็น
เดี๋ยวผมขอไลฟ์สดหน่อยนะครับ
สวัสดีปีใหม่ไทยให้กับแฟนมวยโคราชเลยคู่นี้ นี่ครับ
ดูรายละเอียดครับว่าใครจะเก็บรายละเอียดได้ดีกว่ากันครับต่างคนต่างไม่กลัวครับหุยเล่นระยะสั้นนะครับศอกสั้นนะครับ เหนือสิงห์ยิ่งชกยิ่งดูรูปร่างสูงกว่าใหญ่กว่า
นี่ครับ
กระแทกหมัดซ้ายเจอหมัดขวาเอาแข้งซ้ายมา ชาญเดชเหนือสิงห์เอาแข้งซ้ายเจอขวา ดูยาวๆครับถ้า นะครับถ้าไม่ลงหมอนนอนเสือก่อนดูยาวๆนะครับ
ออกเลยหำยับกระแทกแล้วก็ออกได้หรอ
นี่ครับคู่นี้ ไม่เสียทีที่แขกผู้หลักผู้ใหญ่ท่านมารับชมท่านสจท่านปลัดท่านกำนันท่านนายก วันนี้ไม่เสียเที่ยวมาครับโอ้ยมา ขวางเสียมาเหนือสิงห์จะมาไล่แขนกดไว้ กดยกที่หนึ่งครับ โอ้โหครับ
นี่ครับ โอ้โหช่วงพัก ขอบคุณนะเส้นเดิมไดโนก็ดูอยู่รวมถึง มาครับ นี่ครับโอ้โหซ้ายไปนิดนึง นี่ครับขยับขยับ
นี่ครับใครจะพลาดก่อนครับ นะครับเป็นมวยใหญ่ด้วยกัน อาวุธหนักด้วยกันทั้งคู่ เดี๋ยวว่ากดจังหวะไล่แขนใครจะกำลังแขนเดียวกันเสียมาคนละเขาเสียมาได้เหนือสิงห์เป็นเขาขวานี่ครับได้คืบจะเอาศอกได้ศอกจะเอามาแล้วครับ นี่ครับถือว่ายุทธนาของดีวันนี้เอามวยดีมาให้ดู นี่ครับของดีของดี
ของดีมีคุณภาพ ชูมิตรภาพคู่คุณธรรม ดูครับ ขยับขยับ
หาดูไม่ได้แล้วครับ
ไปซ้าย
บัตรละ300นี่ยังว่าถูกนะครับมวยคู่นี้ เสียมา
นี่ครับ
เสียมา
ไล่ไป
เอาละครับจะมาขวางหน้าโอ้โหครับ ว่าใครจะกำลังแขนเดียวกันครับในฟิตซ้อมมาดี
ฮะ
ขวางไปเหนือสิงห์เจอเข่ามาเหนือสิงห์ที่เขาขวา
เจ้าพ่อเพลงเขาต้องเข้านะตะบอล
ชาญเดชเสียของไทย
เจ้าพ่อเพลงเขาต้องเข้านะคู่นี้
เอาละสิเอาละสิครับ ผมบอกแล้วว่าใครจะเป็นหัวใจ เสียมา เอาละสิ
คนเก่งผมไม่กลัว
หัวใจคนปีเลยนะคนหน้ามือกันละมา
ตรงนี้จะก่อนปลูกอะไรนะ
โอ้โหนี่ครับ
ตรงเนี้ย
สถานที่ตรงนี้วัดบ้านแปลงตรงนี้เคยปลูกพริกมาก่อนนะครับอย่าลืม
นี่ครับ
อะไรไม่แน่นอน
ศอกขวามานิดนึง
ศอกขวามา
ออกได้ละหำออกเลย
ขยับขยับ อยู่ที่โคราชอยู่ไหน
เออ
จะออกมาเขา
เอาละครับจะมาขวางหน้าโอ้โหครับ นี่ครับจังหวะกดเอาละใครจะไล่แขนใครจะตีกันแค่นั้นเองคนใน คนขวาไว้เอาคนเป็นขวาคนเป็นคน เอาละครับจังหวะขวาหน้าเอาละ จะเป็นศอกเป็นหมัดเดี๋ยวรู้ครับขวาหน้าเสียมา
โอ้โห
ขวาหน้าครับเหนือสิงห์ขวาไว้ ชาเดชไม่ยอมครับถึงไว้ถึงไว้ต่างคนต่างขวางต่างคนต่างขวาง เอาละครับอย่างนี้ได้เสีย โอ้โห
ได้เสียไม่พอระวังปุ้งในจะโผล่มาด้วยนะ นี่ครับขยับเข้าหา ขวาอุดศอกขวาไปเสียบซ้าย
นี่ครับ นี่ครับเล่นกันหนักแล้วครับ เอาละเล่นกันหนักแล้วพลิกมาได้ไหม ชาเดชจะพลิกมาได้ไหมเหนือสิงห์ขวางไว้ เดี๋ยวเข่าขวางไว้ ชาเดชตีเอาแล้วครับอย่างนี้ได้แลกกันแล้วครับตีเกลือมาแลกข้าวเอาข้าวมาแลกเกลือแล้ว ต้นไทยครับลง ข้าวมาเรียอร่อย
โอ้ยครับสู้ดูกำลังภายในในล้วนๆคู่นี้ในล้วนๆในล้วนๆกำลังในล้วนๆ
เสียมา 106,000โอ้ย โอ้ยเสียมา ขวางหน้า จังหวะนี้ครับเป็นไปเป็นยกที่สองขอเสียงปรบมือให้กับท่านธวัฒน์และผู้ใหญ่พรเป็นไทยสักครั้งครับ โอ้โห นี่ครับมาดูครับยกที่สาม จังหวะขวางหน้าใครจะขวางดูกันนะ ใครจะไล่แขนต้นไว้ดูกันครับจังหวะนี้นะครับ เสียมาเหนือสิงห์ ชาเด็ดยัดใต้ดินได้แล้ว ขยายไปเลยครับนี่ครับเหลี่ยมครับ ผมเก่งผมไม่กลัวครับ นี่ครับจังหวะนี้นะครับชาเด็ดตีได้เหนือสิงห์ตีได้ชาเด็ดตีขวา กดไปเหนือสิงห์ตีขวาชาเด็ดตีขวา เอาแล้วครับจังหวะนี้ครับตีขวามาชาเด็ดตีขวามา เอาแล้วสิครับอย่างนี้มันแล้วครับ
มันแล้วครับ ขุนตีมาแล้วครับเดินก็หาชาเดช นี่ครับโค้งศอก
โอ้ยครับ
เหนือสิงห์
โอ้ยกดใต้ปีกได้นะครับเป็นเรื่องเป็นราวแล้วครับอย่างนี้ โอ้โห เสียมา เอาแค่ขวาได้เหนือสิงห์ เอาละครับอย่างนี้ทันเกมแล้วครับ มาดูว่าใครจะทะเลเลยสองมาครับอยู่แล้วยังตีกับขวาได้เลยชาเดชเดือสิงห์ว่าอะไรตีกับขวาได้ แรงมาสักครู่ถอยสักครู่ถอยขึ้นไป เอาละครับอย่างนี้จะตบรับได้ไม่ได้มา โอ้โหครับ โอ้โห
เดินเข้าหาแล้วครับ ชาเดช ตีขวาไปซ้าย
เชื่อมาหยุดไม่หยุดหยุดไม่หยุดเดี๋ยวรู้ครับ ไม่หยุดเรือ เสียมา
นี่ครับ เป็นเจ้าพ่อเพลงเก่าทั้งคู่เดินเข้าหาตีขวาไปตีขวาไป ตีขวาไปนะครับ นี่ครับ รัดไว้ โอ้พยายามตีซ้ายซ้ายตีขวา
เสียมาเสียมา ต้านไหวไม่ไหวได้รู้ครับ เสียมาเหลือถึงออก ได้ขึ้นเอาศอกได้ศอกเอาวาแล้วตีมา ศอกได้ไหมหวังผลระยะสั้นเอาแล้วครับจับหลุด เพื่อระยะสั้นได้หรือไม่โอ้โหนี่ครับ หวังผลระยะสั้นเอาแล้วตีมาเหนือสิงห์ ชาเดชมาไงเหนือสิงห์ตีชาเดชตี ตีมาชาเดช เหนือสิงห์ โอ้โห ลูกนี้ครับ โอ้ ผมบอกแล้วว่าคนเป็นโรคหัวใจนี่ต้องเตรียมยาดมนะครับ
ช่วง ท้ายไป
ตีมาตี ตีมาชาเดชเหนือสิงห์ชาเดชตี ชาเดชตีเหนือสิงห์ตีขวาชาเดชตีขวา ครับเอาขวาไว้ เอาที่ครับช่วยตีมาด้วยขวาชาเดชตีขวามา จนต้องที่สาม
ไปยังเดี๋ยวเดินอ่านเลย
ของขวัญให้กับท่านปลัด อำเภอโนนไทยนะครับครับท่านปลัดอุณพงศ์ ปลัดท่านก็ไม่ค่อยได้ดูมวยนะครับนานๆจะมีครั้งหนึ่งเขตอำเภอโนนไทยก็ไม่บ่อยนัก
ต้องมั่นใจนะ
ตอนนี้อยู่เขตถึงเมืองก็มีประจำ มาดูยกสี่คู่ชิง106,000
คู่นี้ทราบผลการแข่งขันเดี๋ยวเชิญท่านกำนันณัฐวัฒน์ลำปา จะได้มอบรางวัลพิเศษกับผู้ชนะด้วยนะครับ ดูครับยกสี่นะครับ เหนือสิงห์เสียบซ้าย ชาเดชตีขวามาครับแม่คู่นี้มันในล้วนๆเลยนะครับ นี่ครับตีเขาขึ้นมาซ้ายคืน เอาของใครครับ อยู่ที่เอาของใครครับ
ดีแล้วทางเลย
เอาที่กับเขาน้องครับ เดินเข้าหาชาเดช เหนือสิงห์ขยับขยับ ออก ซ้ายคน ตีขวามาชาเดชตีขวามาชาเดช นี่ครับเหนือสิงห์โต้ขวามาครับ ตีซ้ายมาชาเดช
นี่ครับ
เดินออกมาตีซ้ายไป เหนือสิงห์
ยากเลยสิครับ
เอาแล้วครับ
ถ้าถามว่าอย่างนี้เป็นเรื่องเป็นราวแล้วครับ จะหวังผลระยะสั้นเหมือนปลูกถั่วเขียวหรือถั่วลิสงไม่ได้แล้วครับ
นี่ครับโหดไม่มีอุทธรณ์กับคู่นี้ครับ ถึงเงินถึงใจถึงอารมณ์
เสียมาจับได้ดีนะตี เสียมา ดาเดชขวาไว้เหลือถึงมาไง ตีมา เอา เดี๋ยวครับจังหวะนี้ครับสกูถอยเอาเสียมาเดี๋ยวเอาเสียมา ตีโอ้โห ครับสุดยอดจริงๆครับ
ดูครับ เหนือสิงห์แดงน้ำเงินชาเดช
เอา
วางเลย
สะดุ้งอยู่แล้วแม่ เสียมาเสีย เสียมา เสียมา
ลุยเลยลุยเลยเร็ว
ดูครับ
เดินหาที่เราต้อง
นี่ครับ เดินหน้าชาเดชตี เดินตีมาชาเดชตี ตีชาเดชตีตี เอาละเสียมาเสียมา นี่ครับจังหวะจับนะ เสียมาโอ้โหครับตัวนี้มันเสียมาเสียมาโอ้โห
เราใจเลยทีเดียว ครับ แฟนมวยทั่วประเทศนี่ดูอยู่ด้วยคู่นี้ เอาเดินเข้าหากับชาเดช แดงยโสน้ำเงินโคราชเสียไปด้วย
เสียมา นี่ครับจับได้จริงได้แล้ว เสียมาตี นี่ครับมาดูครับ เสียมาเลย ขา ตี ตีเข้ามาชาเดชมาเลยคนขวาตี ตีมาชาเดชตี
เดินหันเลย
เสียเปรียบเป็นอะไรตั้งแต่พี่น้อง
มันจะตายแล้ว
มือกล้องเตรียมนะครับมือกล้อง ขอเสียงกองเชียร์ทั้งคู่หน่อย
ม วยมันบ่ได้แพ้นะครับแต่ว่ามันบ้านเขานะครับมาเลยบรรยากาศเขาก็ดีกว่าเขา
ต่อไปจะเป็นยกที่5ยกสุดท้ายนะครับขอบพระคุณกำนันนิรันดร์พาพระขอบพระคุณสต.เสกสรร นะครับ ยกสุดท้ายครับ
ยกที่5ยกสุดท้ายครับ ยี่ห้อของกำนันนิรันดร์ นะครับไม่เอาเปรียบผู้บริโภค ยี่ห้อของบริษัทไม่เอาเปรียบผู้บริโภค
ไอ้เจ๊เจ๊
ก็ถือว่าสุดยอด ให้ใหม่ กับธวัฒน์ ผู้ใหญ่พ่อคนไทยจากอีก ความมั่นใจที่ทั้งคู่ครับ
โอ้โหครับคู่นี้กองรัวเลย
เจ๊เจ๊เจ๊
ขอครับผู้นำธวัฒน์จำปาจะเพิ่งมอบรางวัลแล้วก็นำกลับมานับอยู่ที่บุญพล เอา
อีกดอกนึง
ดาบนั้นต้องถึงสนอง ทำเขาได้เราทำเขาได้ โอ้โห
พอแล้วพอแล้ว
โอเค
พอแล้วพอแล้ว ดอกเดียวดอกเดียวดอกเดียว
ครับ
พอแล้ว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 พอเลย พอแล้วพอเลย
เวลากำหนดถูกคู่ถูกเวลา
พอเลยพอเลย พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอาละใครตัดสินใจผิดแค่นั้นเองครับ
พอแล้วพอเลย
เรียบร้อย
พอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว มามาแดงมาแดง
โอ้ย ดีเลยครับกองเชียร์ต่างๆครับ
มาแดงมาแดง พอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้วมาแดงมาแดง เฮ้ยมาแดง
เราเริ่มมาเขา
มาแดงทั้งสนามนะครับ
ไฟครับอย่าหัวเขาไปนะครับ
พอแล้วพอแล้ว
กรรมการตัดสินยอดเยี่ยมเลยครับเชื่อใจผม
พอแล้ว
นะครับเพราะว่าไม่มีนอกตีในผมได้คุยกรรมการแล้วให้ความเป็นธรรมอย่างเต็มที่ 100%
พอแล้วพอแล้ว
ก่อนทำการแข่งขันผมได้นั่งคุยกรรมการแล้วว่าตัดสินด้วยเที่ยงธรรมไม่มีมวยใครมวยคนหนึ่งคนใดทั้งสิ้น
ครับครับดีแล้วดีแล้ว
นะครับอย่ากดดันนะครับให้ความเป็นจริง